เอ้า เสียงผู้ใดมาหน้าบ้าน อุ้ย ผู้บ่าว ผู้บ่าวมาตินี่ เอ้ย ไปเบิ่งก่อนนะซุมเจ้า เอ้ย เขามาส่งพัสดุซุมเจ้า เอ้ย เอื้อยข่อยส่งของมาให้จากต่างจังหวัด เบิ่งดูนี่ ซุมเจ้า อีหยังเนี่ย เป็นข้าวสาร ข้าวสาร อันนี้ข่อยรู้อยู่ถุงข้าวสาร บัดทีนี้ ในกล่องนี่แม่นอีหยัง เฮาไปลุ้นเอาเด้อบัดทีนี้ซุมเจ้า
Wow.
ลาวคิดฮอดข่อย เออ ลาวย้านข่อยบ่ได้กินอันนั้นอันนี้ ข้าวสารข่อยก็สิบ่มีกรอกหม้อแล้ว <laughs> ลาวส่งมาให้ข่อย จะเบิ่งดู สายใยรักความผูกพัน หันเรียงแนวกินข่อยลากเอาตัวซุมเจ้าเอ้ย มันหนักแฮงพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ข่อยดากโอนโตนโอนโตนไป เห็นบ่พุ้นน่ะ ลาก <laughs> อย่างถนัดพุ้นเด้ข่อย แนวกินนี่เบ้ย พละกำลังมาจากไสบุนี่ข่อย <laughs> มาเปิดเบิ่งซุมเจ้า มันอีหยังกันแน่บัดทีนี้ ลาวสิเอาอีหยังมาให้ข่อยเด้อ มึงซุมเจ้าเบิ่งเด้อ มันสิมีอีหยังเด้อ <laughs> มาลุ้นกันยามได้เปิดของนี่ ปะตัว เฮ้ย คักแน่แท้ ว่า บักเขียบ บักเขียบ เจ้าบักเขียบบ่นี่ บักเขียบตากับบ่ตี หากินตับมึง <laughs> โอ้ย ฝากบักเขียบตากับบ่ตีมาให้กินเนาะบัดทีนี้ หากินเอ้ย จกเข้าไปอีก บักนาวก็มีบัดทีนี้ โอ้ย สุดยอดอีหลี ข้าวโป่ง ข้าวโป่ง ฮู้จักข้าวโป่งบ่ซุมเจ้า <laughs> เปิดโตแน่นอนอีหลีเอ้ย ข่อยบุญน่ะ บักพริกผงก็มี บักลิ้นฟ้า บักลิ้นฟ้าแนวมักผัวข่อยซุมเจ้า <laughs> หน่อไม้ดองพุ้นน่ะ <laughs> สุดยอดอีหลี ซุมเจ้าขา สุดยอดจริงๆ เอ้ยข่อย